มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไอซ์ อภิษฎาโพสต์ภาพลูกสาว แต่โซเชียลแห่โฟกัสคุณพ่อเข้มมาก สิ้นสุดการรอคอยสำหรับไอซ์ อภิษฎานะคะ ที่ล่าสุดได้โพสต์ผ่านทาง IG อภิษฎาได้คลอดลูกสาวแล้วจ้า โดยระบุข้อความว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเลอาค่ะ หนูออกมาวันที่ 10/01/23 ด้วยน้ำหนัก 3.525 สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดหลังแม่ไอซ์เองได้โพสต์ภาพนะคะ ชาวโซเชียลต่างพากันโฟกัสที่คุณพ่อ ซึ่งทางคุณพ่อก็ยังไม่ออกกล้องอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก็แอบเห็นคิ้วของคุณพ่อที่เข้มมากๆ และแขนที่โอบน้องเลอาเอาไว้อยู่นั่นเองค่ะ แต่เห็นแค่นี้ก็รู้นะคะว่าต้องหล่อเข้มแน่นอนค่ะ ดูน้องเลอาสิคะ น่ารักน่าชังขนาดนี้ ไอซ์ อภิษฎาโพสต์ภาพลูกสาว แต่โซเชียลโฟกัสคุณพ่อเข้มมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ